จะประกาศตอนนี้นะคะสำหรับผลการคัดเลือก ห้า คนค่ะ กับการประกวดเทพีปีใหม่เมืองเจียงใหม่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
ครับและในช่วงนี้นะครับ ผล ห้า คนสุดท้ายอยู่ในมือเราแล้วนะครับ ผู้เข้ารอบ ห้า คนสุดท้ายท่านแรกเทพีปีใหม่เมืองเจียงใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้แก่
หมายเลข หนึ่งค่ะ มนัสนันท์จันทวิภาคค่ะ
ยินดีด้วยนะครับ และผู้เข้ารอบท่านที่สองได้แก่หมายเลข
หมายเลข หมายเลข ห้าค่ะ
วรางคณาระวังงานครับ
ยินดีด้วยนะคะ
ยังมีโอกาสอยู่อีกสามท่านนะครับ
ค่ะ อีกสามท่านนะคะ หนึ่งในสามนั้นได้แก่ผู้เข้าประกวด หมายเลข หมายเลข สิบสองค่ะ
อนัดดาชัดชมพูครับ
ตื่นเต้นนะคะ
ลุ้นแล้วนะครับอีกแค่สองท่านเท่านั้นนะครับและหนึ่งในนั้นได้แก่หมายเลข
หมายเลขอะไรดีคะ หมายเลข เจ็ดค่ะ
นลินทยาธนากิจโภคินครับ
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะ เหลืออีกเพียงหนึ่งหมายเลขเท่านั้นนะคะ ที่เธอจะทำหน้าที่ในรอบต่อไปกับการตอบคำถาม ไม่แน่ใจว่าหมายเลขนั้นจะตรงกับใจของท่านหรือเปล่านะคะ ผู้ที่ผ่านการคัดเลือก ห้า คนสุดท้าย และเป็นคนสุดท้ายในค่ำคืนนี้ที่จะคัดเลือกเข้าไปนะคะ ได้แก่ผู้เข้าประกวดหมายเลข หมายเลข สี่ค่ะ
นันนภัสสามประดิษฐ์ครับยินดีด้วยนะครับสำหรับห้าสาวงามที่เข้ารอบเทพีปีใหม่เมืองเจียงใหม่ครับ
ค่ะ แล้วก็
เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นิยามของคำว่า ซอฟต์พาวเวอร์ ถูกนิยามขึ้นเป็นครั้งแรก โดยศาสตราจารย์โจเซฟไนค่ะ ซึ่งฝนนะคะอยากจะนำเสนอแนวคิดทางด้านการประกวดนี่แหละค่ะ เพื่อให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติได้สามารถเข้าใจเข้าถึงเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ของประเพณีวัฒนธรรมไทย เพื่อเป็นการสืบสานรักษาและต่อยอดความเป็นเอกลักษณ์นี้ให้กับนักท่องเที่ยวได้เล็งเห็นสืบไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
มุกเลือกประเพณีไทยค่ะ เพื่อให้เข้ากับสถานการณ์ที่สุดก็ขอเลือกประเพณีสงกรานต์ค่ะ จะเห็นว่าประเพณีสงกรานต์เป็นที่เลื่องลือของประเทศไทย ชาวต่างชาติ
นลินทยาธนากิจโพคินครับหรือน้องน้ำครับ ช่วงนี้ขอเชิญรองอันดับสี่นะครับรับรางวัลนะครับโดยคุณการวีศรีตพันธ์นางสาวเชียงใหม่ในดวงใจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นผู้ให้เกียรติมอบรางวัลนะครับแล้วก็ผู้อัญเชิญรางวัลนะครับอ่อนนภันธ์ณเชียงใหม่ครับเทพีสงกรานต์เชียงใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และคุณแพนเค้กณโกยคำนะครับตัวแทนของครอบครัวนางสาวเชียงใหม่และได้รับรางวัลเกียรติยศจากเวทีนางสาวเชียงใหม่ในดวงใจด้วยจันทวิภาคครับยินดีด้วยสำหรับรองอันดับสามเทพีปีใหม่เมืองเจียงใหม่
ค่ะ
นี่คือรองอันดับสามเทพีปีใหม่เมืองครับ
รองอันดับที่สามนะคะก็จะได้เงินรางวัล สามพัน บาทสายสะพายและถ้วยรางวัลนะคะ
ครับ
ยินดีด้วยนะคะ นี่คือรองอันดับที่สองค่ะ
เมย์ ณัฐพัฒน์พงษ์พันธ์จะมอบรางวัลให้กับรองอันดับสองของเรานะครับ
ค่ะ รับถ้วยรางวัลด้วย
ที่ผมจะประกาศต่อไปนี้นะครับจะเป็นเจ้าของตำแหน่งเทพีปีใหม่เมืองเจียงใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และอีกหนึ่งท่านก็จะเป็นรองอันดับหนึ่งนะครับเทพีปีใหม่เมืองเจียงใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ได้แก่หมายเลข
หมายเลข แสดงความยินดีด้วยนะคะกับผู้เข้าประกวดหมายเลข สี่ค่ะ
ยินดีด้วยนะครับนันทพัฒน์สามประดิษฐ์เทพีปีใหม่เมืองเชียงใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านวิภาวรรณวรพุทธิพงศ์นะครับรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ให้เกียรติเป็นผู้มอบมงกุฎประจำตำแหน่งนะครับ
ค่ะและ ค่ะมงกุฎนี้จะเป็นมงกุฎประจำตำแหน่งของเธอนะคะ
งดงามมากทีเดียวนะครับสำหรับสัญลักษณ์อันงดงามของเมืองเชียงใหม่นะครับมงกุฎเกียรติยศของเทพีปีใหม่เมืองเชียงใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับร่วมกับ
ค่ะ
เทพีปีใหม่เมืองเชียงใหม่คนแรกขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ค่ะขอเรียนเชิญค่ะท่าน รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะคะคุณวิภาวรรณวุฒิวรพุทธิพงศ์นะคะได้ให้เกียรติสำหรับการ บันทึกภาพนะคะพร้อมกับท่านผู้อำนวยการ
วรรณศรีปัญญาประชุมนะครับผู้อำนวยการสำนักการศึกษา